อ่ะโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะวันนี้ผม GE CAST ครับสำหรับในวันนี้เราจะเปิดตู้กาชาตู้แรงธาตุดินโกบนั้นจะเป็นของอาสนะ อาริอีกแล้วครับ อืม อีกแล้ว ความสามารถก็ inis init เอ่อ initi o attack บวก attack is damage and hit double up เอ่อ เอ็ม พี recover เอ็ม พี เพื่อนอ่าโอเคสองนี้นะ unlock break สี่ครั้ง unlock เลือดกับ เอช พี บวก อืม อือฮึแค่นี้แล้วก็ตู้ ตู้พิเศษ ซึ่ง ผมมีโรเนีย แต่ผมที่อยากสุ่มก็เพราะว่าเพื่อได้ อืมส่วนไอ้ตู้นี้เหรอ เป็นตู้ที่กูไม่ค่อยชอบ แต่กูก็ข้ามอยู่ดี <laughs> โอเค ถ้ามันเถอะก็ผมคิดว่าจะสุ่มแค่ตู้ ไอ แรงใหม่นะแรงแค่ตู้เล็งนะ ตู้อาวุธอาวุธผมไม่น่าต้องการหรอกแต่ต้องดูว่าไอ้สองนี้เป็นท่าอะไรมากกว่า เออ ช่วงนี้ช่องเราก็ลางลางนะครับ มันไม่มีอะไรจะทำจริงๆนะช่องเรา ถ้าว่าไลฟ์ได้ไหมก็ไลฟ์ได้ แต่ว่าผมเบื่อเบื่อไงไม่รู้ เบื่อแอปนี่แหละ เบื่อแอปไลฟ์ไงไม่ค่อยดีไง อืม เอาได้ดาบวันสเกลเว้ย ดาบเก่าอ่ะ ไม่ค่อยชอบ ดาบเก่ามีแล้วอ่ะ เอาไงดีอ่ะ อืม จะสุคือแต่จริงซุปโตะอะไรนะโตะไอยูลิงอ่ะ โอ้โห เป็น sniper ก็ปืนรอด คือแต่จริงซุปได้ไม่เอาดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเอา พอเล่นมันจบไปแล้วอ่ะ อืม แล้วจบ ไปแล้วเออ เลยคิดไม่ทันหรอก งั้นคิดซะว่าเปิดตู้นี้ถ้าเกิดช่างมันเถอะ ไม่ได้แคร์อะไร ห้าดาวอีกแล้ว คือแม่งไอ้ห้าดาว ผมเบื่อสุดละ จะออกก็ออก หกดาวเป็นตัวอะไร อาสนาว่ะ sniper ว่ะ นะ โอเค ตัวจะไม่ได้แย่ แต่สำหรับเราบางคนมันจะอาจจะแย่ก็ได้ แต่จริงตีผมก็พร้อมนะ ตีผมอ่ะ อืม ตีดินนะพร้อมเลยอ่ะ แล้วปัญหาคือ sniper ผมไม่มีตัว sniper ไม่มีธาตุดินเนี่ยสิ จะไงวะ อีเวนต์ก็เลยจะเยอะอยู่สมควร ก็น่าจะ ไม่ <laughs> ไม่ ไม่เปิด <laughs> ยังไงก็ไม่เปิดนะฮะ ยังไงก็ไม่เปิด ต้องแลกครับ ต้อง นี่ครับ ต้องแลก จะ <laughs> อ่าจะแลกอะไรเดี๋ยว เอ๊จะแลกอะไรดีวะเอ๊ คือผมก็นึกไม่ออกนะจะขายอะไรดีนะแม่งคือแบบ ดาบมันก็ล้นหลามมันดาบอะดาบล้นหลาม มากอะ เอาจริงดาบผมก็ไม่อยากได้เยอะนะ นี่มันก็ให้เยอะสักขนาดเนี้ย เอเอาดาบ เอาเอานี่ออกดีไหม เอ อะไรวะจำไม่ได้ ดาบ ดาบไหนวะ ดาบน้ำของลูกพี่ลีน่าแล้วกันนะ อ่ะผมขอนี่ออกแล้วกันนะ เอานี่ออกแล้วกันนะ ของไอ้นั่น ต้องเอาเนี่ยต้องเอาต้องขอออกนะแม่งคือเกมมิ่งมิ่งแย่สำหรับผมมากไม่ค่อยชอบ ช่วงนี้ก็เป็นเกมที่บ้านน่าเบื่อก็เตรียมลบเกมนะผมนะ ก็ลบไปสบายๆชิวๆไปนะ ก็ไม่ต้องแคร์ เราไม่ได้ส้นดาบข้อเกมนะเพราะมัน เพราะตบไฟธาตุดาบผมไม่มีสักเกือบตัวเลย <laughs> ไป sniper คืออยากจะเก็บไว้แต่ว่าปัญหาคือต่อมา ธาตุไฟธาตุธาตุไฟดาบเดียวอ่ะผมไม่มีเว้ยเออไอตรงนี้ประเด็นเว้ยผมไม่มีเว้ยเออ เลยต้องแลกแม่งเลย ดีนะถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ก็อดอ่ะ เอ่อ อยู่ข้างล่างเปล่าวะ ไม่ใช่ เนี่ย ดีนะแม่ แล้วนี่ไง sniper มีธาตุแสงกับธาตุดินแม่ง ไม่คู่คู โอเคงั้นก็ ขอบคุณมากสำหรับการดูคลิปนี้ครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมสำหรับแรงนี้ก็จะเป็นแรง เก็บแต้มไม่ใช่หมดเวลานะไม่ใช่ค่าด้วยเกมเก็บเก็บแต้มหมดเวลาซึ่งตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือประมาณห้าสิบล้าน เป็นตี้อลิสตัวเก่า <laughs> อลิสสี่ปีอลิสเอ่ออลิสอามาโยริเหรออืมที่มันเรียก เรียกเกาะอมตะด้วยแล้วก็ต่อมาจะเป็น อ่า ไออลิสอลิสที่ไม่ใส่ชุดเกราะซึ่งผมมีอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อัพช่วงนั้นไม่ได้เล่น น่าจะใช่นะ อลิส มันมีนี่อันนี้อันนี้นี่อลิสตัวนี้ ซึ่งร้อยทุกตัวนะ <laughs> คือร้อยเอ้ยไม่ใช่ร้อยทุกตัวดิเว้นตัวกลางตัวกลางไม่ตัวกลางมันแปดสิบห้า ผมก็ยังสงสัยมึงทำมาได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเล่นตีนี้แล้วกันนะ เออมีอาสนะผมก็จะโอนมานะให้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 ใครดีวะ เออช่างมันเถอะไม่เป็นเวลาเกินพอแล้วโอเคงั้นขอบคุณสำหรับดูคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมไว้เจอกันคลิปหน้า see you again นะครับ goodbye ไว้เจอกันชาติหน้าอยู่ดีนั่นแหละแบะ